สวัสดี FC ทุกคนนะครับที่ติดตามผมทั้งจากสื่อโซเชียลมีเดีย นะฮะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำคอร์สนะฮะ มันไม่ใช่คอร์สนะฮะเป็น ถือว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วกันนะครับผมจะรับงาน ในลักษณะที่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับให้กับธุรกิจ ที่น่าสนใจนะครับที่จะไปจับคู่กับจีนนะฮะ นะเพื่อให้คุณเติบโตแบบก้าวกระโดดนะฮะการที่จับคู่ค้าหาผู้ร่วมทุนกับจีนเนี่ยในธุรกิจที่มันน่าสนใจเนี่ย คุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับคุณไม่ต้องมาลองผิดลองถูก10ปี20ปี จนแก่ไปก่อนนะฮะ เอาแบบว่าคิดแบบสตาร์ทอัพเลยนะครับไปจับคู่กับจีนในธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็พากันเติบโตแบบก้าวกระโดด นะทุกคนอยากมั่งคั่งอยากร่ำรวยนะครับ อยากเกษียณให้เร็วที่สุดนะฮะดังนั้น ผมมีลู่ทางให้นะครับผมมีช่องทางให้ผมจะรับงานเป็น consult ที่ปรึกษา private consult ให้ธุรกิจของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดโดยการไปหาคู่ค้าหาผู้ร่วมทุนจีนนะฮะ ดังนั้นใครสนใจนะครับให้ผมเป็น consult เป็นที่ปรึกษาให้นะครับทุก ช่องทางนะครับที่ผมจะลงในโซเชียลนะครับทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะฮะ สนใจ inbox มาที่นะครับไลน์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ID ถาวร Engineer นะฮะ เดี๋ยวผมจะลง ID ไลน์ไว้ที่คลิปข้างล่างนี้นะฮะ แล้วคุณจะมั่งคั่งไปพร้อมกับผมนะครับสวัสดีครับ